สถานีนี้ที่รัก โดยทิพย์ทิวา บทที่สิบเอ็ด พยายาม คุณออกไปด้วยกัน ผมจะพาคุณไปดูอะไรหน่อย เสียงเอ่ยเรียกของเจ้านายหนุ่มทำให้ขวัญบงกชต้องละสายตาจากจอคอมพิวเตอร์ เธอขยับแว่นสายตาเล็กน้อย เมื่อหันมามองต้นเสียง ออกไปไหนคะ เธอหน้าวางมือก่อนเถอะ คุณทำงานมาทั้งวันแล้ว ออกไปเปิดหูเปิดตากับผมดีกว่า เขาว่าอย่างนั้น หญิงสาวมองนาฬิกาข้อมือ ซึ่งเป็นเวลาบ่ายสามโมงกว่าๆ ซึ่งเธอก็ควรจะพักสายตาได้แล้วเช่นกัน จึงลุกเดินตามไปแต่โดยดี กฤษพาขวัญบงกชผ่านเจ้าหน้าที่หลายแผนกที่คอยจับตามองอย่างสงสัย เพราะหลายวันมาแล้วที่ศาสตราจารย์หนุ่มมีผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำงานด้วยทุกวัน เข้ามาทำงานในตอนเช้า แล้วกลับตอนไหนก็ไม่รู้ เพราะพวกตนกลับในช่วงเลิกงาน แต่ก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้กลับบ้านในตอนเย็นสักที บางคนถึงขั้นอยากรู้อยากเห็น จนต้องไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัย เกี่ยวกับผู้หญิงแปลกหน้าคนนี้ เพราะตั้งแต่เข้ามาทำงาน กฤษยังไม่เคยพาเธอไปแนะนำกับใคร รวมทั้งขวัญบงกชเองก็คอยแต่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานของตัวเอง จนไม่มีเวลาจะออกไปพูดคุยกับคนอื่นๆ ส่วนตอนเที่ยงเธอก็กินอาหารที่หุ่นยนต์วิไลทำให้ บางทีเธอก็ปรุงเองในครัวของห้องลับ ทำให้ไม่ต้องออกจากห้องไปไหน ซึ่งกฤษเองก็เช่นกันที่ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเขาไม่ออกจากมหาวิทยาลัยไปธุระที่ไหน ก็จะเข้ามารับประทานอาหารกับเธอ แล้วก็ออกไปทำงานของตัวเองต่อ ขวัญบงกชก้าวเท้ายาวๆ ตามเจ้านายหนุ่มที่เดินแบบไม่รีรอไปยังห้องห้องหนึ่ง เขาไปหยุดยืนอยู่หน้าประตูที่เปิดกว้างไว้ หญิงสาวตามไปหยุดยืนอยู่เคียงข้างและมองเข้าไปในห้อง เธอเห็นนักศึกษาชายหญิงจำนวนหนึ่งกำลังขมักเขม้นอยู่กับงานของตน บ้างก็กำลังใช้เครื่องมือเจาะเชื่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ บ้างก็ง่วนอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ บ้างก็นั่งประกอบชิ้นส่วนเล็กๆอยู่บนโต๊ะ นี่คือชมรมประดิษฐ์หุ่นยนต์ของมหาวิทยาลัย พวกเขาคือนักศึกษาที่ผมสอน ซึ่งตอนนี้ให้เขาทำงานเป็นทีม แต่ละคนจะมีความสามารถกันคนละด้าน ให้ทุกคนทำหน้าที่ที่ถนัด ตอนนี้พวกเขากำลังจะส่งผลงานไปแข่งขันระดับโลก ปีที่แล้วนักศึกษารุ่นก่อนทำชื่อเสียงไว้ดีมาก ได้แชมป์โลกกลับมา พวกเขาชนะนักศึกษาจากประเทศที่มีความชำนาญด้านการประดิษฐ์หุ่นยนต์หลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น อเมริกา เยอรมัน ปีนี้ผมก็หวังว่าพวกเขาจะได้ดีเหมือนปีที่ผ่านมา ศาสตราจารย์หนุ่มอธิบาย พลางพาเธอเดินเข้าไปในห้อง ซึ่งนักศึกษาต่างก็ทำงานกันอยู่อย่างคล่ำเคร่ง พวกเขาเก่งมากเลยนะคะ ขวัญบงกชเอ่ยขึ้น พลางกวาดตามองรอบห้อง ซึ่งไม่มีนักศึกษาคนไหนสนใจผู้ที่เดินเข้ามาใหม่ ต่างก็ยังทำงานตรงหน้าของตนต่อไป ใช่ พวกเขาเก่งมาก แต่น่าเสียดายที่ประเทศเราไม่ใช่ประเทศที่เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ก็เลยไม่มีบริษัทไหนสนใจอยากลงทุนผลิตหุ่นยนต์ในเชิงธุรกิจ เราถนัดผลิตบุคลากรเพื่อไปทำงานให้กับต่างชาติมากกว่า ผมเลยมีความตั้งใจที่จะพัฒนาหุ่นยนต์ในนามของประเทศไทย พวกเขาเหล่านี้จะได้เรียนจบและมีงานที่ตัวเองรักทำ ส่วนประเทศเราก็ได้ขึ้นชื่อว่าได้สร้างเทคโนโลยีที่เป็นของตัวเอง ไม่ใช่เป็นแต่เพียงผู้ซื้อที่วิ่งตามเทคโนโลยีของประเทศอื่น ซึ่งคุณคิดไหมว่า บริษัทต่างชาติเหล่านั้นนำเม็ดเงินมหาศาลแค่ไหนออกไปจากประเทศเรา ขวัญบงกชพยักหน้าอย่างเห็นด้วยกับความคิดนั้นก่อนจะเอ่ยว่า ความตั้งใจของคุณดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เขายิ้มขื่น เอ่ยว่า คุณกำลังจะบอกว่าผมคิดอะไรเกินตัว ใครๆในประเทศนี้เขาไม่คิดแบบนี้กันหรอกใช่ไหม ชายหนุ่มท้วง เออ เปล่าค่ะ ฉันแค่คิดว่าความตั้งใจของคุณยิ่งใหญ่มาก แต่คุณก็ต้องสู้อย่างมากที่จะชนะความคิดและทัศนคติของคนรอบข้างต่างหาก ผมสู้กับสิ่งที่คุณพูดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ต่อสู้จากความฝันลมๆแล้งๆ จนตอนนี้หุ่นยนต์ต้นแบบของผมสำเร็จไปแล้วเป็นตัวที่สี่ แต่ก็น่าขำ ผมก็ยังเปลี่ยนทัศนคติของคนเหล่านั้นไม่ได้อยู่ดี พวกเขามองไม่เห็นทางและโอกาสในทางธุรกิจอย่างที่ผมเห็น ฟังดูเหมือนคุณจะท้อ มันก็มีความรู้สึกนั้นเป็นบางครั้ง แต่อย่างที่เคยบอก ผมก็คือเต่าตัวหนึ่งที่เดินอย่างช้าๆ แต่ไม่เคยหยุดนิ่ง ผมใช้เวลาประดิษฐ์หุ่นยนต์มาตั้งแต่ผมอายุ สิบห้า ตอนนี้ผมอายุ สามสิบแปด ได้หุ่นยนต์ตัวต้นแบบมาหลายตัว แม้จะไม่สมบูรณ์ แต่มันก็ถือว่าเป็นความสำเร็จก้าวแรกของผม ผมใช้เวลาตั้ง ยี่สิบสาม ปีสำหรับก้าวแรก ก้าวต่อไปของผมจะสำเร็จเมื่อไหร่ก็ผมก็ไม่รู้ แต่ผมก็ไม่คิดจะไปทำอาชีพอื่น นอกจากประดิษฐ์หุ่นยนต์ ฉันมั่นใจว่างานของเราจะสำเร็จในไม่ช้าค่ะ และฉันก็จะไม่ทิ้งคุณไปไหน จนกว่าคุณจะไล่ออก คำสัญญาของผู้หญิงตัวเล็กที่เดินอยู่เคียงข้าง ให้ความอบอุ่นใจกับเขาไม่น้อย แต่เขาจะทำอย่างไรได้ หากแผนที่วางไว้ไม่สำเร็จ มันก็คงต้องแยกจากกัน เหมือนกับทีมเก่าที่เขาเคยตั้งขึ้นมา จึงเปลี่ยนเรื่องไปชวนเธอคุยเรื่องอื่นแทน ตอนนี้นักศึกษาทีมนี้กำลังประดิษฐ์หุ่นยนต์กู้ภัย ซึ่งใช้ในการทำงานในที่ที่มนุษย์ไม่อยากเข้าไป หรือใช้ในพื้นที่ที่เสี่ยงอันตราย เขาหันไปยังโต๊ะที่วางเจ้าหุ่นจักรกล ซึ่งนักศึกษาสามคนกำลังนั่งล้อมประกอบชิ้นส่วนให้มันอยู่ ตอนนี้มันใช้งานได้หรือยังคะ หญิงสาวเอ่ยถาม เพราะแม้จะเห็นเจ้าเหล็กเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง แต่เธอก็มองไม่ออกอยู่ดีว่ามันจะทำงานอย่างไร ยัง เมื่อเช้าเราทดลองแล้วแต่ไม่สำเร็จจึงต้องรื้อออกมาใหม่ และเปลี่ยนชิ้นส่วนบางตัว เพิ่มเซ็นเซอร์ในบางจุดเพื่อให้ทำงานได้ คงต้องใช้เวลาสักสองสามวันในการผลิตชิ้นส่วนใหม่ เพราะทุกชิ้นต้องทำด้วยมือทั้งหมด อ๋อค่ะ ขวัญบงกชรับคำ แล้วเดินตามเขาไปยังโต๊ะตัวต่อไป ซึ่งเป็นนักศึกษาชายหญิงสองคนกำลังคล่ำเคร่งอยู่กับจอคอมพิวเตอร์ นี่คือนักศึกษาที่เก่งการเขียนโปรแกรมแบบคุณ แต่บางทีผมอาจให้เขาขอความปรึกษาจากคุณบ้าง ดิฉันยินดีค่ะ ชายหนุ่มจึงแนะนำให้เธอรู้จักกับนักศึกษาของเขาก่อนจะเดินไปยังโต๊ะตัวต่อไป ตรงนี้เป็นอีกทีมหนึ่ง ซึ่งประดิษฐ์หุ่นยนต์สำรวจที่ใช้ในการสำรวจพื้นที่ที่อันตรายเกินกว่ามนุษย์จะเข้าถึง เช่น ปากปล่องภูเขาไฟ ใต้ท้องทะเลที่ลึกเกินกว่านักประดาน้ำจะลงไปถึง น่าสนใจทั้งสองทีมเลยนะคะ ชักอยากเห็นตอนที่สำเร็จแล้วสิคะ หญิงสาวเอ่ยขึ้นอย่างนึกตื่นเต้นไปด้วย ดวงตาของเธอระยิบระยับ เต็มไปด้วยความสนใจ คงเป็นเพราะเธอคุ้นเคยกับพวกเครื่องจักรกลต่างๆมาตั้งแต่เด็ก ด้วยบิดาชอบเรื่องเครื่องยนต์กลไกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทำให้เธอให้ความสนใจไปด้วย การพูดคุยกับเขาจึงเหมือนกับการได้พูดคุยเรื่องเครื่องยนต์กลไกกับบิดาเมื่อตอนเป็นเด็ก ไว้ผมจะพามาดูบ่อยๆ ถ้าคุณอยากมา รับรองว่าคุณต้องได้เห็นตอนมันสำเร็จแน่ๆ เขายืนยัน พลางผุดยิ้มบางๆอย่างไม่อยากเชื่อว่าจะมีผู้หญิงคนไหนที่เขาสามารถพูดคุยได้ด้วยโดยไม่รู้สึกเบื่อ เมื่อเห็นขวัญบงกชยังให้ความสนใจกับการผลิตหุ่นยนต์ของนักศึกษา เขาจึงไม่เร่งรีบที่จะกลับ แต่ปล่อยให้เธอพูดคุยซักถามกับนักศึกษาไปพลาง เพื่อเป็นการฝึกการทำงานของเธอไปด้วยในตัว รวมทั้งแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกัน เพราะขวัญบงกชยังไม่เคยรู้พื้นฐานในการประดิษฐ์หุ่นยนต์มาก่อน เธอทำได้เพียงการเขียนโปรแกรมและซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่ใช้ในการบังคับเครื่องมือเครื่องจักรเท่านั้น ศาสตราจารย์หนุ่มเดินไปยืนอยู่ริมหน้าต่าง ระหว่างรอหญิงสาวพูดคุยกับนักศึกษาของเขา คิ้วเข้มขมวดมุ่นเมื่อมองลงไปข้างล่าง แล้วเห็นรถยนต์ยุโรปป้ายแดงเข้ามาจอดที่ลานจอดรถฝั่งตรงข้ามกับตึกที่เขายืนอยู่ ส่วนคนที่ลงมาจากรถก็คืออาจารย์หนุ่มที่เพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่ไม่นาน ด้วยใช้เส้นสายเป็นลูกชายรองศาสตราจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นรองอธิบดีฝ่ายวางแผนและการเงิน จึงเข้ามาทำงานที่นี่ได้ไม่ยาก เขาคงไม่สะดุดตาอะไรนัก หากอาจารย์หนุ่มผู้นั้นมาตามลำพัง แต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือ นักศึกษาสาวอีกสี่คนลงมาจากรถด้วย และยิ่งกว่านั้นก็คือ สามในสี่คนนั้นเป็นคนที่เขาจำได้แม่นยำ เพราะจับตามองอยู่หลายวันแล้ว ตั้งแต่เห็นที่รูทผับในคราวนั้น กริดมองจนกระทั่งทั้งหมดเดินหายลับเข้าไปในอาคารเรียน และมีอาจารย์ชายวัยราวสามสิบกว่าๆท่านหนึ่ง ที่เขาเห็นว่าทำงานอยู่ที่นี่มานาน แต่ยังทำหน้าที่อยู่เช่นเดิมไม่เคยได้ปรับตำแหน่งใดๆ มาหลายปีแล้ว อาจารย์ท่านนั้นเดินมาพร้อมกับนักศึกษาชายหญิงกลุ่มหนึ่ง และไปนั่งอยู่ที่ม้าหินอ่อนบริเวณสวนหย่อมข้างตึก รอบข้างของเขาเต็มไปด้วยนักศึกษาที่ทั้งนั่งทั้งยืน ล้อมหน้าล้อมหลัง จนกระทั่งนักศึกษาเหล่านั้นผละจากไปทีละคน จนถึงคนสุดท้ายจึงเก็บหนังสือและกระดาษปึกหนึ่ง เดินไปยังรถญี่ปุ่นกลางเก่ากลางใหม่และขับจากไป ชายหนุ่มละสายตาจากเหตุการณ์ด้านนอก หันกลับมายังนักศึกษาในชมรมประดิษฐ์หุ่นยนต์ของตน ซึ่งตอนนี้ยังคงทำงานกันอย่างขมักเขม้น ส่วนครูประชาบาลของเขากำลังจับจ้องอยู่ที่นักศึกษาหนุ่มร่างอ้วนแว่นหนาเตอะที่กำลังประกอบชิ้นส่วนเล็กๆเข้ากับหุ่นยนต์ โอ๊ย หล่นอีกแล้ว นักศึกษาผู้นั้นบ่นพึม เมื่อเจ้าชิ้นส่วนชิ้นนั้นประกอบเข้าไปไม่สำเร็จสักที ขอลองได้ไหมคะ ขวัญบงกชถาม พลางหยิบชิ้นส่วนบนพื้นขึ้นมาแล้วขอลองทำดูบ้าง นักศึกษาหนุ่มยื่นคีมปากคีบตัวเล็กให้ ขวัญบงกชค่อยๆคีบไปใส่ประกอบเข้ากับตัวหุ่นยนต์ แล้วกดตรงที่เป็นรูของชิ้นส่วนลงบนปุ่มเล็กๆ ที่นูนขึ้นมาจากเจ้าหุ่นยนต์อย่างใจเย็น ท่ามกลางสายตาหลายคนที่กำลังลุ้นอยู่ โอเค มันล็อกไม่หลุดแล้วค่ะ เธอเงยหน้าขึ้นมายิ้มหวานกับความสำเร็จ นักศึกษาหนุ่มยักไหล่พลางว่า โธ่ ผมปล้ำมาเป็นชั่วโมงแล้วใส่ไม่ได้ อาจารย์มือนิ่งมาก ขวัญบงกชยิ้มแย้ เมื่อนักศึกษาคนนั้นเรียกเธอว่าอาจารย์ คงเพราะเห็นว่าเธอมากับอาจารย์ของพวกเขาจึงเข้าใจผิดว่าเป็นอาจารย์คนหนึ่งกระมัง ขวัญบงกชทำหน้าเลิ่กลั่ก เงยหน้าขึ้นมองอาจารย์ตัวจริง เขาไม่แก้ต่างอะไรให้เธอเลยสักนิด มีแต่หันไปสั่งการกับนักศึกษา ไว้พรุ่งนี้ผมจะมาดูอีกทีว่าทีมหุ่นยนต์กู้ภัย ถ้าเพิ่มเซ็นเซอร์ที่นิ้วมือขึ้นเป็นแปดจุดอย่างที่เราคุยกันเมื่อเช้า มันจะทำให้การหยิบจับดีขึ้นกว่าเดิมไหม ส่วนหุ่นยนต์สำรวจให้แก้ไขระบบควบคุมที่รีโมทคอนโทรล แล้วลองหาโหลดซอฟต์แวร์สำหรับบันทึกภาพตัวใหม่ เพื่อให้ส่งสัญญาณภาพแบบวิดีโอคลิปส่งกลับมายังคอมพิวเตอร์จะดีกว่า มีเพียงภาพนิ่งอย่างเดียว ส่วนวันนี้เย็นมากแล้ว ใครอยากกลับบ้านก็กลับได้เลย พรุ่งนี้ค่อยมาทำกันต่อ ครับ อาจารย์ นักศึกษาทุกคนกล่าวตอบ บางคนเก็บข้าวของเตรียมกลับบ้าน แต่บางคนก็ยังคงทำงานต่อ อาจารย์หนุ่มตบไหล่นักศึกษาหนุ่มอ้วนเป็นการให้กำลังใจ พยายามเข้านะวิโรจน์ เขาว่าก่อนจะเดินออกไปจากห้องโดยมีขวัญบงกชเดินตามกฤษก้าวเท้าเข้าบ้านด้วยท่าทีอ่อนล้า ช่วงนี้เขามีหลายอย่างต้องทำ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามความเคลื่อนไหวของนักศึกษาบางกลุ่ม ไหนจะต้องจับตาดูอาจารย์บางคน ตามที่ภาสกรขอความช่วยเหลือไว้ ทั้งต้องหาข้อมูลจากแหล่งทุนต่างๆ ที่จะต้องเข้าไปเสนอโครงการ เชิญชวนมาร่วมลงทุนในอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ของเขา รวมทั้งต้องออกไปเจรจากับบริษัทเหล่านั้นด้วยตัวเอง ไหนจะต้องสอนนักศึกษา และเตรียมส่งผลงานของนักศึกษาเข้าแข่งขันกับนานาชาติ การเข้ามาของขวัญบงกชจึงเป็นความผ่อนคลายอย่างเดียวที่เขามีโดยไม่รู้ตัว กฤษกลับมาซะดึกเชียว ผู้เป็นมารดาทำให้เขาต้องชะงักเท้าที่เพิ่งจะก้าวผ่านประตูบ้านมาเพียงสองก้าว ครับ คุณแม่ รอผมอยู่หรือครับ ถามพลางมองนาฬิกาข้อมือ ซึ่งตอนนี้ร่วมห้าทุ่มแล้ว จ้ะ แม่รอกฤษอยู่ รอผมมีอะไรหรือครับ ชายหนุ่มถามด้วยสีหน้าสงสัย เพราะไม่ใช่เขาจะไม่เคยกลับดึก การกลับบ้านดึกเป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำ แต่ทุกครั้งที่กลับมา มารดาไม่ได้มานั่งดักรออยู่เช่นนี้ แม่ได้ข่าวว่ากฤษเอาผู้หญิงที่ไหนเข้ามาอยู่ในห้องทำงาน คนเขาซุบซิบกันทั่ว ทำไมทำอะไรไม่ระมัดระวัง เราเป็นผู้บริหารมีแต่จะเสื่อมเสีย ชายหนุ่มถอนใจที่มารดาออกโรงตำหนิ เพราะแคร์สังคมอีกตามเคย อ้อ เรื่องนี้เองหรือครับ ที่ทำให้คุณแม่ต้องอดหลับอดนอน รอจนดึกดึกดื่นดื่น ที่จริงโทรถามก็ได้นี่ครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เขาว่าเสียงเอื่อยๆ ก่อนจะเดินไปทรุดนั่งลงบนโซฟา เพราะคาดว่าคงต้องคุยกันยาว เอาผู้หญิงเข้ามาอยู่ในห้อง แล้วคลุกอยู่ด้วยกันทั้งวันนี่นะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ กฤษไม่เคยทำตัวเหลวไหลแบบนี้นะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น เธอเป็นผู้ช่วยของผมครับ คุณแม่อย่าพูดหรือคิดอะไรในทางที่ทำให้เขาเสื่อมเสียแบบนั้นเลยครับ ผมจ้างมาเป็นพิเศษเพื่อโครงการพัฒนาหุ่นยนต์ของผม เธอทำงานอยู่ในห้องลับที่ผมขออนุญาตคุณแม่สร้างนั่นแหละครับ ไม่ได้คลุกอยู่กับผมอย่างที่คุณแม่ว่าสักหน่อย เพียงแต่ห้องนั้นมันต้องเดินเข้าไปทางห้องของผมเท่านั้น โครงการพัฒนาหุ่นยนต์ ไหนลูกบอกว่าเลิกล้มโครงการนี้ไปแล้ว ครับ ตอนนั้นผมล้มเลิก เพราะปลดทุนทำต่อ แต่ตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มต้นฟื้นมันขึ้นมาใหม่ เธอมีฝีมือด้านพัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆอยู่ในระดับที่ดีมาก และพร้อมจะร่วมทำงานกับเรา โดยไม่ได้เรียกร้องค่าตอบแทนสูงๆ มีคนแบบนั้นด้วยเหรอ ที่ฝีมือดีแต่ไม่โกงค่าตัวสูงลิ่วนะ คนเป็นมารดาทำเหมือนไม่อยากเชื่อ คุณแม่คงไม่เคยทำงานเพื่อความฝันสินะครับ ถึงไม่รู้ว่าคนประเภทนี้มีอยู่จริง เขาไม่ได้คิดจะยอกย้อน แต่ความเจ็บลึกในใจที่ตกตะกอนอยู่พร้อมจะกระจายตัวออกจนขุ่นมัวเมื่อถูกกระทบ กริด เสียงเข้มของคุณหญิงโสมสุภาทำให้บุตรชายถอนใจหนัก เขาไม่คิดว่าจะต้องมาโต้เถียงกับมารดาในตอนดึกดื่นเช่นนี้ เออ แล้วคุณพ่อล่ะครับ ผมไม่เห็นมาสองสามวันแล้ว เขาเอ่ยถามถึงบิดา ซึ่งเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยที่แม้จะทำงานที่เดียวกัน แต่ใช่ว่าจะได้เจอหน้ากันบ่อยนัก
คุณพ่อของเราน่ะหรือ คุณหญิงเอ่ยทิ้งคำค้างไว้ ก่อนจะว่าต่อ เลิกงาน กลับบ้าน กินข้าวอิ่ม ก็นอนหลับตั้งแต่สามทุ่มทุกวัน ไม่เคยสนใจหรอกว่า ในบ้านจะเป็นยังไงบ้าง บุตรชายทำหน้าอ่อนใจ ก่อนว่า คุณแม่เป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดแล้วนะครับ เขาไม่รู้ว่าจะเอ่ยคำไหนได้อีก ในเมื่อบิดาของเขาไม่เคยออกไปเหลวไหลที่ไหน เลิกงานก็กลับบ้านตรงเวลา กินข้าวแล้วเข้านอน แม่ของเขายังจะต้องการอะไรอีก เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย ผู้เป็นมารดาค้อนขวับ งั้นผมขึ้นห้องก่อนนะครับ เมื่อเห็นว่าท่านสงบลงจึงเอ่ยขอตัว เดี๋ยวก่อน แม่ยังคุยไม่จบ ผู้เป็นใหญ่ในบ้านประกาศสิทธิ์ขึ้นอีกครั้ง บุตรชายเลิกคิ้วขึ้น มีอะไรอีกหรือครับคุณแม่ เขาเอ่ยถาม มีคนรายงานว่าช่วงนี้ลูกออกไปข้างนอกตอนบ่ายๆแทบทุกวัน สิ้นเสียงของมารดา เขาส่งยิ้มคืนไปให้ ก่อนจะว่าสายข่าวของคุณแม่ทำงานดีจังเลยนะครับ ผมก็แค่ออกไปหาแหล่งทุน ที่จะสนับสนุนโครงการอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ที่ผมเสนอคุณแม่ไป แต่คุณแม่ปฏิเสธนั่นล่ะครับ ออกไปหาแหล่งทุน ผู้เป็นมารดาทวนคำ ครับ ในเมื่อคุณแม่ไม่สนับสนุน ผมก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง เขาตอบอย่างตรงไปตรงมา คุณหญิงสมสุภานิ่งคิด ก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วลง เอาเป็นว่าถ้าลูกอยากทำจริงๆ ก็เอาโครงการเข้าที่ประชุมพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ถ้าผู้บริหารและคณะกรรมการทุกคนยอมรับ แม่ก็จะไม่ห้ามลูกอีก หญิงวัยกลางคนว่า ขอบคุณครับ คุณแม่ เขารับคำ แม้จะรู้ว่าความหวังห่างไกลคำว่าสำเร็จอยู่มากก็ตามที ค่ะจบบทที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ เรื่องสถานีนี้ที่รักยังมีเล่มขายนะคะ ใครที่สนใจจะซื้อเล่มสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจทิพย์ทิวา ใครสนใจที่จะดาวน์โหลดอีบุ๊ก เราก็มีเราก็มี เราก็มีอีบุ๊กจำหน่ายที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม และ ไฮเทค ดอท คอม ส่วนใครไม่สะดวกซื้ออีบุ๊กและหนังสือ เราก็มาติดตามนิยายเสียงกันต่อนะคะ ว่าตอนต่อไปชีวิตพวกเขาจะเป็นอย่างไร สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามตอนต่อไปของสถานีนี้ที่รักในบทต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ